สวัสดีครับวันนี้อยู่กับลุงนะครับลุงมีของเล่นมาวันนี้เอาใจเด็กผู้หญิงหน่อยนะครับเพราะว่ามีแต่ของเล่นเด็กผู้ชาย วันนี้ลุงมีของเล่นที่ชื่อว่า Disney Princess Little Kingdom Ariel's Treasure Chest ก็คือเป็นกล่องสมบัติตัวนี้นะฮะของนางเงือกเอเรียลใช่ไหม นางเงือกเอเรียลนี่หลายคนก็จะชอบกันใช่ไหมครับผม เรามาดูกันว่าด้านหลังเขาบอกอะไรไว้บ้างนะครับ หันมาด้านหลังก็จะมีหลายภาษานะครับ Ariel's Treasure Chest ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาอื่นๆนะครับ แล้วก็จะมี ที่มาก็จะเป็นรูปว่าเราน่าจะได้ของเซตนี้ทั้งหมดที่เอามาให้เล่นเลยสำหรับตรงนี้ข้อมูลจะบอกเล็กน้อยนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนกระโปรงได้นะครับตรงด้านบนก็จะเปลี่ยนตรงโบตรง เครื่องประดับที่เส้นผมได้นะครับ ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุ0ถึง3ขวบนะครับ ดังนั้นเด็กที่โตกว่าก็จะเล่นได้ตรงนี้จะเขียนไว้ว่า age 4 plus ก็คือ สำหรับเด็กอายุ4ขวบขึ้นไปนะครับเดี๋ยวลุงจะแกะให้ดูเลย ข้างในเป็นยังไงนะ สำหรับแพ็กเกจเขานะครับด้านหลังจะเป็นฉากของปะการังนะครับ ก็ถ้าเกิดจะเก็บไว้ก็ได้เอามาตั้งเป็นฉากด้านหลังเราว่าสมมุติว่ายังอยู่ใต้น้ำทะเลนะฮะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือของที่ได้มาทั้งหมดเดี๋ยวลุงจะให้ดูสิ่งแรกก็คือปลาก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับชิ้นแรกนะครับก็คือปลานั่นเองนะครับมาดูเจ้าปลาตัวน้อยน่ารักตัวนี้นะครับ หน้าตาดูแบบนี้อาจจะเหมือนหมีพูแต่ก็ไม่ใช่นะฮะเขาเป็นปลาน้อยนะครับสีฟ้าใสลายแถบข้างของเขานะครับ โอ้โหน่ารักดีเดี๋ยวลุงลองบีบดูว่าเขาจะนุ่มนิ่มเหมือนสกุชชี่หรือเปล่านะครับ ผลปรากฏว่านี่คือเป็นยางที่แข็งๆหน่อยนะฮะบีบไม่ลงเลยนะครับ ปลาน้อยของเรามี ริมฝีปากสีชมพูนะครับ มีดวงตาแบ๊วน่ารักมากๆนะครับ ตรงนี้ดูไปดูมาก็จะเหมือนหมวกทหารโรมันแต่ไม่ใช่เพราะเขาคือปลายังงงอยู่ ตัวต่อไปนะครับที่ลุงจะให้ดู ก็คือหีบสมบัตินั่นเองนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าจะเป็นกุ้งเฝ้าสมบัตินะครับ เฝ้าหีบนี้ไว้นะครับอันนี้จะอยู่ใต้น้ำลึกนั่นเองนะครับ มีสีเหลืองแล้วก็สีม่วงผสมกันนะครับเปิดออกมาจะเจอเพชรหรือเปล่านะไหนลองเปิดดู ข้างในนะครับ เป็น เหมือนสร้อยนะครับมีปะการังมีปลาดาวมีสัตว์ทะเลนะครับ ตรงนี้จะหมุนได้ หมุนมาแล้วปิ้งโอ้โหมีสร้อยเพชรของเอเรียลนะครับอยู่ในปะการังนั่นก็คือที่เก็บ สมบัตินั่นเองดูดีๆ ดูดีๆจะมีส้อมด้วยเห็นไหมมาได้ยังไงเนี่ย นี่ส้อมกิน หอยกินปูใช่ไหมเนี่ยเอเรียล นี่ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่เขาก็ทำเป็นส้อมมาอันนี้ก็พลิกไปกลับไปกลับมาได้นะครับ นอกนั้นก็ ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ก็โอเค ได้เห็น2อย่างแล้วนะครับ ปลา ต่อไปดูตัวเจ้าหญิงเอเรียลกันนะครับ ผมเธอสีแดงนะครับ มีกระโปรงด้วยนะ ถ้าดูอย่างนี้ เป็นหางนางเงือกดูรอบตัวกันก่อนนะครับ หางนางเงือกสีเขียวเข้มนะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนสีมุกๆประดับตรงนี้นะครับ เป็นลายก้นหอยนะครับ เป็นขดขดก้นหอย ตรงแขนเธอใส่กำไลด้วย ดูเหมือนว่าจะถอดได้ เดี๋ยวลุงลองถอดดู ถอดได้จริงด้วยนะครับ กำไลนี้ ดูดีๆว่าทำมาจากตัวอะไรหรือเปล่า ทำมาจากทรัพยากรทางทะเลตัวไหนหรือเปล่า ดูไม่ออกนะครับ แขนเขาบิดได้ด้วยนะ นี่บิดอย่างนี้ได้ คอก็หมุนได้นะครับ คอหมุนได้ แต่ว่าดึงแรงไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่า แต่ก็อาจจะหลุดได้ เดี๋ยวลองดู หลุดได้จริงด้วย โอ้โห ดูแบบนี้หลอนนะ วิ่งหนีเลยนะเด็กๆ เป็นกระสือไปเลย เอาใส่ใหม่ เดี๋ยวจะกลัวกัน นี่ก็จะเป็นกระโปรงที่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ที่เขียนไว้ข้างกล่อง ดูซิถอดได้ไหม อ๋อ ถอดได้ ก็ดูหลอนๆจริงๆแล้วล่ะตอนนี้ เพราะว่าเขาจะมีกระโปรงใหม่ให้นะครับ กระโปรงนี้จะมีเส้น ที่เหมือนเส้นไข่มุกให้ด้วยนะครับ เครื่องประดับ แต่อันนี้จะเป็นอะไรประดับ เป็นเหมือนโบกุหลาบเนาะ เดี๋ยวลองใส่ให้เขาดูแทนตัวเดิมนะครับ ใส่ยังไงล่ะเนี่ย ถูกไหม ทำไมดูใส่แล้วยังไม่เข้าเท่าไหร่ และเท่าที่ดูนะครับ น่าจะใส่ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะไม่มีทรงว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ นอกเสียจากว่าเราจะใส่ตัวเดิมเข้าไปก็จะดูว่า ค่อยเหมือนของที่มันมาดั้งเดิมหน่อยเนาะ นี่ถ้าใส่แบบเดิมเข้าไปนะฮะ เอเรียลเขาจะนั่งพับเพียบได้ด้วยนะครับ สำหรับ ศีรษะนะครับหรือส่วนหัวนะครับ เขาจะมีมงกุฎให้นะครับ นี่คือมงกุฎที่เขาจะสวมเข้าไป ก็จะมีรูให้เล็กๆตรงนี้แล้วก็เสียบเข้าไปเลย ดูมงกุฎเขาสวยงามมากนะครับ รวมถึงว่าจะมีดอกไม้สีม่วง2ดอกนะครับ ประดับได้ด้วย อันนี้จะเอาประดับที่ไหนนะ อันนี้อาจจะปักตามกระโปรงที่มีรูตรงนี้นะครับ นี่จะเห็นรูแล้วก็เสียบเข้าไปเลย ก็จะเป็นดอกไม้ประดับนะครับ ต้องใช้สมาธินิดนึง นี่ไง เป็นดอกไม้ประดับแล้ว เรียบร้อยนะครับ สำหรับนางสาวไทยของ <laughs> นางเงือกของเรา สวัสดีเด็กๆ แขนชูได้ด้วยใส่ตรงนี้กันโป๊นิดหน่อยนะฮะ โอเค ก็จบกันไปสำหรับการรีวิวของลุงนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่กับการรีวิวชิ้นต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามลุงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ